มันต้องหาของเป็นชิ้นด้วยมีมูลค่าเว้ย
ใครสีอะไรวะ
กด
เฮ้ยอะไรไอ้เหี้ยเฟียสเป็นอะไรเนี่ย
กด ไอ้เฟียสพ่องตายเหี้ย
เอ้ย
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเสียไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ต่อยมันได้ไหมมันกดอะไรต่อยวะไอ้เหี้ยเอากูลมอีกแก
เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ย เอ้ย
เฮ้ยขอชิ้นแรกเว้ยขอชิ้นแรกเว้ยขอชิ้นแรกเว้ย
โอ้ยกูติด กูติดกูติด
ขอชิ้นแรกเว้ยขอชิ้นแรกเว้ยเอ้ยไอ้เหี้ยดิ่งดิ่งดิเอ้ย
เอ้ยผีดิ
ไอ้เหี้ยเฟีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฟียเฮ้ย
เฮ้ยมึงจะให้กูตับตาไปตบถึงไอ้นี่ที่บ้านมึงไหมเนี่ยฮะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยโหดจังวะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเฟียไอ้สัตว์
เอ้ยกูจะได้วางของยัง
ไอ้เหี้ยกระป๋อง
พี่
ไอ้เฟียหน้าหี
ขาวฮะ
เนี่ยตามมาตามมาตามมา
กูไปแล้ว กูไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงตัวสีอะไรโอ้ยกูจะได้เดินไหมเนี่ย
สีเขียว
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงตัวสีอะไรโอ้ยกูจะได้เดินไหมเนี่ย
สีเขียว
ไปแล้วกูไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ตัวเหี้ยตัวอะไรไม่รู้
เขียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะ
ไอ้ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไร
เนี่ยกด
กดอะไรวิ่งอ่ะกดอะไรวิ่งอ่ะ
เฮ้ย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  ไอเอาไอ้เฮียกูวิ่งผิดทาง
กูไม่รู้
กดชิป แล้วทีเนี้ยพอ
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
ไหนอะ
มึงกดชิปซ้ายบนมันจะมีมึงคงรู้แหละว่าซ้ายบนมันมีที่อะไรอ่ะไม่ต้องว่าหรอกกดแท็บขึ้นมาเปิดแมป
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
ขวาบนหาเงินใส่ตะกร้า
อ่ะ
แล้วก็มาขายของที่จุดนี้
กดไปฉายปุ่มอะไรวะ อ๋อเปิดเองเหรอ
ขายของว่าเราต้องว่ากินนี้ต้องขายของกี่จุดแค่นั้นแหละ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มีย่องมาเกมนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 เฮีย
ตัวอะไรไม่รู้
เฮีย อ่ะ
เฮ้ยอะไรอะเอา
เฮ้ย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 เฮีย
เฮ้ยอะไรอะเอา เอาเฮ้ยแล้วไปกูหายไปไหนหมดแล้วเฮ้ยเหี้ย
เอ้ยไปหนึ่ง ไปหนึ่งเลย
สองเงียบๆเหี้ย
ต่อละ
พวกโง่แม่งตายแล้วไอ้เหี้ย พวกโง่แม่งตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
อันนี้คือมันพูด
มันได้ยินแล้ววะมา
มันไม่ได้ยินดิ
เออไม่ได้ยินแล้วใช่ไหมไอ้ควายเหี้ยโง่ไว
เออ ผีผีคุยกัน
แม่ตายไส้สัตว์
เดี๋ยวไอ้
ไอ้เหี้ยเป็นผี
กูไปไหนหมดวะ
จะพาไปผีกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรใครทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำตังตก
เต้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย1,500
1,500
โอ้โหพ่อมึงอะไอ้เหี้ยไปเลย
หมดวะ กดเลยเขียนของวะเนี่ยเหี้ยเพื่อนกูแม่งไม่สอนด้วย
เงียบเงียบ เงียบเงียบเจอผีเกมนี้เงียบไว้เจอผีเกมนี้เงียบ
ฮะ
คลิกซ้ายเกมนี้อยากคลิกซ้ายหมด
คืออะไรนะ
คลิกซ้ายเกมนี้เจออะไรคลิกซ้าย
เย่เย่ไอ้เหี้ยโบพีเยอร์โบพีเยอร์
ของคลิกซ้ายไหม
เออโอ้ยเยอะว่ะ
พอมึงคลิกซ้ายของอ่ะแบบหัวเฟี้ยวอย่างเนี้ย เลื่อนลูกกิ้งเมาส์ไปข้างหน้า ปึ๊บ
อ๋อ
เข้า
นี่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 เขาเล่นเป็นเว้ยเขา
ตามนั้นเลย
เออ
เล่นเป็นเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาเล่นเป็นเว้ยเขาสอน
เฮ้ยมันมาไอ้บอส
วิ่งหนีคนแรกเลยเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าเราต้องพูดเราต้องอยู่อย่างเงียบๆวะไอ้เหี้ยตอนเรากูเจอไอ้เหี้ยกูกรี๊ดแบบว่าไอ้เล็กเงียบ
เออก็นั่นน่ะสิ
เออเออจริงเลย
ไอสัตว์เดินมายังไม่ทันออกจากประตูเลยตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยครบแล้วของครบแล้วของครบแล้ว
ตาย เฮ้ย
เออนั่นแหละถ้า นั่นแหละของแตกเหมือนกันแหละ กูห้องถัดไปมันเปิดไปเจอผีนะกูกลับแล้วนะของเราครบแล้วอะกลับดีกว่า
เฮ้ย
ไปดิกลับเลย
stamina กูยังวิ่งไม่ได้วะเหี้ยรอด้วย
เนี่ยพี่ถ้ามุดมึงตายแล้วหรือใครตายอะเอาใส่ตะกร้าแล้วก็ตะกร้าเข็นเข้าไปในที่เราขายอะแล้วมันจะชุบพืชขึ้นมา
อ๋อไอ้นี่ศพไอ้เหี้ยเฟียใช่ไหมมานี่
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย
อะไร
กูกู
นี่
ใช่ป่าวะไอ้เฟซบอกว่าวะ
เออไอ้เฟียเนี่ยไอ้กระป๋องขาวๆโง่เนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ย มันโง่แล้วประเด็นมัน
ไอ้เหี้ยโคตรหลิ่นอะ
แม่งขายกูเป็นลูกชิ้นเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกระป๋องโง่
อะไร
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่มาใจนี่ไงสัญญาณเตือนนี่ไงสัญญาณเตือน
โอ้ยเหี้ยจะดูทับ
โอ้ถ้าไม่กินกูเข้าไปกูน่าจะเป็นกระป๋องครับ
ไม่เป็นไรถ้าเข้าไปข้างในไม่เป็นไร
มึงจะเป็นศพ
โอ้ย
จนกว่ากูจะ
ไอ้เหี้ยกูเกิดแล้ว
เอาไอ้พวกโง่
ไอ้เหี้ยกูกลับมาเกิดละ
เว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้พวกโง่
ไอ้โอ้ย
ไอ้เหี้ยสมเพศนี่
กูมาแล้วสาร
โอ้ยโอ้ยไอ้
สมเพศ
กลับมาแล้ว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 
เหี้ยมันคุมรถมันคุมรถมัน เนี่ยกูคุมเอามาดิเอามาดิเหี้ยไม่ไหวอะ
เอาดิไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาทำไร
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเลือดเราเหลือแค่หนึ่งเว้ย
สู้เหรอกูก็มีฟอสเว้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยพูดเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยเอ้ยอะไรไอ้เฟสเป็นไรไอ้เฟสข้าง เฮ้ยไอ้เฟสข้างไอ้เฟสข้าง
อะไรอะ
มันจะติด
ไอ้เหี้ยเฟสข้างเป็นไรอะ
ดูดินะ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเอารถเข้ามาด้วยดิ
ไม่รู้อะเฮ้ยเข้ามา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นพอแล้ว
พี่จีไอ้เฟสข้างเลย
จำไว้นะ
นี่อะไรอะ
จำไว้นะถ้าถึงจุดสุดท้ายแล้วอ่ะใครก็ตามที่รถ อ้าวยังไม่ทันซื้อของเลย
เอา stamina ปะ
มึงรีบพูดทำไมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมา
นี่คืออะไรอะ
เอา
คืออะไรวะ
แล้วเอา stamina ปะ
เอ้ยมาซื้อของไอ้เหี้ยยังไม่ได้ซื้อของเลยไอ้ไม่มากด
ไม่ได้ซื้อเลย
ไอ้ไม่มากดไปแล้วอ่ะ
อย่าไปอย่าไปคงอย่าไป้เครียดอย่า
เฮ้ยโอ
เฮ้ยเราก็เลยเราก็เลยเราก็เลยเอา
ไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียส
เราไม่เพิ่ม stamina อะไรเนาะ
ไม่รู้กูนึกว่าเอ้ยกูเอ้ยกูมันกดได้กูนึกว่าแบบมันให้กดไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยอ่ะ
ทำไมเลือดกูมีอยู่ 26 เนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ เหี้ยกูก็มีเรื่องยี่ห้อเท่ามึงแหละไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
เนี่ยกดเนี่ยกดทางซ้ายเนี่ยกดคลิกซ้ายค้างนะเหมือนเลื่อนแท็บอะเพื่อให้ด่านต่อไปหรือทำตาลออกรถหรือเหี้ยก็ว่าไป
เออไม่รู้
ผมกัปตัน
เอ๊ะ อะไรกับตันบอสสวิต
ไอ้เหี้ยเวลสองแล้ววะ
อ่ะเฮีย เย้ไอ้เหี้ยเราไม่เก่งว่ะไม่เฟียนะไอ้เหี้ยเราไม่ค่อยเท่าไหร่
จริงจริงจริงเหี้ยจริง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 เหี้ยจริงจริง
ที่ ไอ้เหี้ยเราไม่ค่อยเท่าไหร่ ที่โอ๊ยไอ้เหี้ย
พ่อมันตายไงวะ
เฮ้ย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 มีฟอสเหรอมีฟอสเหรอ
เอาดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยหยิบแล้วจับทุ่มหยิบแล้วจับทุ่ม
คุณเพชร
หยิบแล้วจับทุ่มเออนั่นแหละ
เออไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ
เฮ้ยแล้วมึงจะเหี้ยจับสู้มาทางกูด้วยนะ ไอ้ผีกลับไปกูจะคนเดียวเหรอ
เออไอของพวกไอ โนพวกนี้มันจะไอ้นี่ไงมันจะเข้ามาตีของ
เออ ไม่เก่ง ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยพวกเนี้ย เหี้ยก็จอกว่ะไอ้สัส
เดี๋ยวกูคอยส่องไฟให้
กูได้แล้วจากการราคา1,900 เอารถ
เฮ้ย
โอ้ย
มาไอ้
เฟนขวาขวา
นี่
เฟียส
ขวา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 
เฮ้ยอะไร
ไอ้เฟนตกใจไอ้เฟนตกใจ <laughs> ดูดิ
อะไรวะ อะไรวะ
ไอ้เฟียสไอ้เฟียสไอ้เหี้ยขี้โกงเกินน้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขี้โกงเกิน โอ้น้อง
ไอ้เหี้ย
ไปข้างบนไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฟนขี้กลัวเกิน
ไอ้เหี้ยผู้กล้าเราอย่างพวกเรามันต้องกล้าหาญเว้ยไอ้เหี้ย
ไปเว้ยไปได้หมดเว้ยไปได้หมดเว้ย
stamina หมดแล้ววิ่งเยอะไปหน่อย เฮ้ยไอเฟียสเดี๋ยวมันมาแล้วกูวิ่งไม่ทัน
ไอ้เหี้ยข้างบนไม่มีของข้างบนไม่มีของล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 ง
ไอเฟียสทำดี
บอกกูไปข้างล่างไปข้างบน
ตัวอย่างโง่เลย
ๆเกิน
ผู้กล้าเราอยาก
เออเดี๋ยวมาเปิดตามตู้ได้ด้วย
ไอ้บอสตรงนี้มีกันเลย
stamina หมดแล้ววิ่งเยอะไปหน่อย
ห้องซ้าย
มาเปิดตามตู้ได้เลย
มาหยิบ กูเอาแจกันกัน
เฮ้ยไอเฟียสเดี๋ยวมันมาแล้วกูวิ่งไม่ทัน
เออ
มีของบนโต๊ะอีกชิ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยข้างบนไม่มีของข้างบนไม่มีของลงลงลง
เออ
ไปเอารถมาก่อนพวกมึงอะเอารถมาก่อนรถอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูมีของ3,000 3,000 3,000 3,000เอาไป
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยชนกูทำ
ทำ
กูไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรีบวางเร็วพ่อมาแล้วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยไป
ไหนไหนไหนพ่อ
ทาง
ไปไป
ไหนอะ
ฝั่งนู้น
ไปกลับกลับกลับ
เฮ้ยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยของจะตกไอ้สัส
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เนี่ยฝั่งนี้
ลงมากกว่านี้ลงมากกว่านี้
เฮ้ยไป เฮ้ย
เหี้ยเดินแบกยากไอ้เกินของแม่ง
ไอ้บอสมาแล้วบอส
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตู ไอ้เหี้ยออกออกออก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ปิดประตู
เอ้ยขอไม่ถือเลยกลับเข้ามาทำเฮียอะไรมา 8,000
โอ้ยังไม่ถึงยังกลับไม่ได้ยังกลับไม่ได้ของไม่ถึง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีอันหนึ่งมีอันหนึ่งอ่ะนี่
เฮ้ยหมวกหมวกหมวก
อุ้ยอุ้ย4.4 4.4นี่
ไอเมฆไอเมฆ
เฮ้ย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 
ไอ
เฮ้ย
โชคดีนะไอ้เหี้ย
วิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้อะอย่าปิด
วิ่งได้
เฮ้ยเอา
วิ่งได้
ไปไว้ในทันดิรถเข็นมันเต็มแล้วมึงไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยยกดีๆยกดีๆเฮ้ยไอ้เหี้ยประตู
ดันรถเข้าไปเฮ้ยมันก็ลงไปมันก็ไปรถเข็นดิไอ้โง่
มึงเอารถเอาไปทางรถเข็นมึงจะเอาลงเอ้ยมันไม่ถึงไม่ถึง
ถึง เนี่ยมันถึงมันเขียวแล้วเนี่ย
ถึงถึงเนี่ย
เฮ้ยเอาหน้าเข้าไว้เอาหน้าเข้ามา
เออเขียวเลยเนี่ย
เดี๋ยวแล้วอ่ะ
เอาหน้าเข้ามามันละแตก
โอ้
เออเออเออ
ใครระเบิด
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูครับ
ใครตายอ่ะ
อ่ะอ่ะไอ้เหี้ย
ไอพีโดนทับตาย
ไอพี
โอ้ไอพีปกติก็ไม่มีบทอยู่แล้ว
ไปไหนไปต่อกับบอส
ไปต่อมึงเห็นไหม
นั่นต่อ
ไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย
มึงเห็นไหม 1/2อ่ะ
ซ้าย
จริงอ่ะ
มันคือเราต้องไปขายสองเราไป ขายของสองจุดเว้ย
ไอ้เหี้ยไปขายหมด
นี่เลย5 บาท5 บาทนี่ เฮ้ยเหี้ยตัวอะไรไม่รู้เหี้ยตัวไม่รู้ดูดิ ตัวเหี้ยไม่รู้
เฮ้ยผี
ระวังระวัง มันไม่เห็นเราเว้ยมันไม่เห็นเรา
จริงจริงมันไม่เห็นเราเว้ยเหี้ย
ไปแล้ว กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย สะกิดอยู่ได้สะกิดไม่พักเลย พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย ยังไม่ใส่อารมณ์อีก
อะไรสัตว์ อะไรสัตว์
มันดึงมึงได้มันทุบมึงได้มันก้มได้
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปไหนกันหมดวะ
มอนอยู่ตรงกูเลยว่ะ
จริงปะ
เพื่อน
อยู่ตรงมึงเลยเหรอ เฮ้ยกูได้ยินเสียง กูอยู่นี่แหละไอ้เหี้ย แค่นั้น
ไอ้บอสไอ้บอสไปไหนไอ้บอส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  มานี่มานี่มานี่ ตรงนี้มีตัวเหี้ยนะครับตัวเล็กมากเลย
เฮ้ยเหี้ยมันเป็นไหนกันหมดวะ พ่อมึงไงไอ้เหี้ย
เหี้ยที่พูดเชี่ย
เฮ้ยจะพูดหาพ่อเหรอแม่กี้มาถามอะไรไอ้สัตว์
อย่าไปโกงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสที่กูไปอะไร
มันเดินช้ามันเดินช้ามันเดินช้าตามไม่ทัน
แทนที่กูจะรถเข็นไอ้เหี้ยเมฆแม่งพูดแม่งหันเลยสัตว์
พูดเหี้ยอะไรสาวให้พูดเหี้ยอะไรแล้วเคย
มันเดินช้ามันเดินช้า
หน้าหีจริงๆ
นี่ยังไม่มีของเลยวะ
มึงไปอยู่กับเฟียสไป
ไอ้เหี้ยกูอยู่กับไอ้เหี้ยเฟนนะไอ้เหี้ยตายคู่อะ ทรงสักอยู่ตายไปแล้ววะไอ้เหี้ยเงียบไปละ
ไม่รู้ว่ามึงถึงอยู่กับเฮียเฟียส ไอ้เฮียแล้วประโยชน์เหมือนกันไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่หมิ่นนะ
ข้างหลังมันมีเสียงบอลอยู่อะแต่ไอห้องเมื่อกี้เนี้ยไอบอสมันมีหมวกเกิดห้องซ้ายอะจะเอาไหม
นี่ไงจุดขายจุดหนึ่งเนี่ย ลากกลับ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 จะลากมาขนาดที่อะไรเราไม่ถึงลากกลับไปห้องนึงกัน ดูกลับมายังวะ
มันมีหมวก drop อยู่ห้องซ้ายอะห้องซ้ายแรกที่ไปเอาอะเตียงเยอะๆอะไม่ใช่ไอห้องเตียงเยอะอะ
เดี๋ยวตามมาดู เนี่ยนะ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไปยังวะ เฮ้ยเพื่อนกูมาช่วยแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยไปไหนกันหมดวะ ฮัลโหลฮัลโหล
อย่าไปทวงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจ
เฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยอะไรอะคืออะไรอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจอผี
อะไรวะ
ไอ้สัส
เออกูก็เจอไอ้เหี้ยตัวใหญ่ไปเริ่มเลย
เหี้ย แม่งดัก
ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่า
ไอ้พวกนั้นไปไหนกันหมดวะ
มันไปสาย
ใช่หรอ
แบบนี้สบายแล้วเออกูแยกทางกับมันมาเมื่อกี้เจอผี
จริงวะ กูจู้ผีอยู่เมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยตัว
กูจู้ผียับเลยอะ
เยเดอร์ค่อยโหดไอ้เหี้ยขี้โม้ไอ้สัส
ไอ้บอส เฮ้ยอย่ากลับมาทางนี้นะไอ้บอสไอ้บอสบอสจ้ะ พ่อมึงอยู่ข้างหน้ามึงอะ โอ้ชิบหายไอ้เหี้ยหลบไงเนี่ย โอ้โหอัน อะ หายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยเพื่อน กูมีข่าวดี
อะไรวะข่าวดีอะไรอะตั้งหลักก่อน
คิดเองไม่มีไม่มีไม่มี
เออไอ้เหี้ย
คิดเองเหี้ย
ตั้งหลักก่อน ทำไมวะเจออะไร
เอ้ยไม่รู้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 
<laughs> เจออะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้
เอออะไรอยู่เนี่ยแหละ
เออปลอดภัยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็ผม ไอ้เหี้ยกลัวชีวิตที่ไม่ได้ทำเหี้ยเลย
เอออยู่ได้แหละอยู่ได้แหละไอ้เหี้ย
ไอ้เอาไปเนี่ย เอ้ยแต่ไม่ค่อยเจอผีแล้วปะ
จริงปะ
เออเหี้ยผีหายหมดแล้วกลัวไงกลัวก็กลัว
เฮ้ยเราไปตรงกลางไหมไอ้พวกนั้นมันเอารถไปด้วยใช่ไหมเราลองเดินไปตรงกลางไหม
ฮะ เออไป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 มันเชื่อมกันเหรอเชื่อมกันดิใช่ไหม อุ้ย อย่าไปคุยอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าไปเรียส เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันแย้งเนี่ยเออไอ้เหี้ยบอกมาแล้ว
เหี้ยเบาดิสัตว์มันก็เจอแบบไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ยมันไม่มาถึงหรอกไอ้สัตว์กูว่านะ ไอ้กูว่ามันอยู่กูเห็นมันอยู่ห้องนั้นนานแล้วเว้ยกูว่ามันไม่ออกมาเฮียกูว่า ไอ้กูว่าแล้วปลอดภัยไหมไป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 
จริงเปล่า
เออจริงไอ้เหี้ย
พ่อมึงไง
อุ้ยก็ไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ไอ้เฟียสมานี่ไอ้เหี้ยไปไหน
เฮียโนมา
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
ตี ตีมันดิ
เฮ้ยครบแล้วเนี่ยไปได้
เออเออไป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  เหี้ยกูโคตรมีประโยชน์
ไอ้เหี้ยเฟียสทำเหี้ยอะไรมันเดี๋ยวมันแอบอยู่ในรถอะ
ไอ้พี่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอพี่ตายรถ
พี่เป็นศพไปแล้ว
อ่ะพี่ศพไปละ
เนี่ยมึงเห็นของป่ะมึงอยากให้วาออกนอกกรอบอะถ้างั้นของมันจะพังเว้ย
เอาเหรอ
เออ
เย้เจ๋งว่ะ
แล้วไอ้เฟียสไปไหนอ่ะ
นี่ไงไอพีนี่ไง
ไม่ไอ้เฟียสเป็นศพแล้ว
ไอเฟียสรับประโยชน์ไอเหี้ยเฟียสมันแอบอยู่ในรถไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไม่มึงอยากรู้ปะมึงอยากรู้ปะมึงอยากรู้ปะ
มาแป๊บนึงนะ
เอาพี่
ไอเฟียสไม่โคตรปัญญาอ่อนเลยมันแอบไม่หยุดเลยนะไอ้เหี้ย
กูรู้ด้วยไอ้เหี้ยเฟียสอยู่ไหน
และไอ้เหี้ยบอสและไอ้เหี้ยบอสตอนแหลกูนะบอกเข้าไปไม่เป็นไรนี่ไอเฟียสอยู่นี่ เอามันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอา
ตู้มันหายไปไหนแล้วนะ
อย่าไปขวานะผีอยู่ขวานะ
มึงอยากรู้ป่ะว่าไอ้เหี้ยเฟียสอยู่ไหนเดี๋ยวกูพาไปใช่ปะ
มันอยู่ล่างตู้เว้ยกูเห็นมันอยู่อะ
เออมึงอยู่ตู้อะ
เดี๋ยวกูเองมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูช่วยมัน
เฮ้ยไม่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 กลับที่รถแล้วกดเลย
รีบไป
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยพ่อมาแล้วหลบไป
นั้น
เฮ้ยจริงเปล่า
ต่อเลยเฮ้ยแล้วของแล้วของอ่ะ
ไม่ต้องมา มันมีใหม่ให้แล้ว
ไม่ต้องเหรอ อย่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปใหม่ให้หยุด
ไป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 เลยเฮียไปเลยไปเลย
เราด้วยเราไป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 ด้วยกลัวกลัวกลัวเราไปด้วยเอ้ยขึ้นไปได้
เหมือน เหมือน
กลัว
บอส
เลยไปเลยเฮีย
บอส
ไอ้เชี่ยเฟียสเนี่ยไม่รับประโยชน์โดยแท้นะ
ไอ้บอสเหมือนมึงกับกูทำงานอยู่สองคนด้วยเปล่าวะ
เฮีย
ไอพีมันตาย
อิวไม่เข้าเก่ง
ไม่ดู
กูจูผีกันอยู่ไอ้เฮียผีอยู่กับกูเนี่ย
ทุกคน โอ้โหโคตรตอแหล
ไม่
เออจริงใช่ไหมใช่ไหม
อะ
ไม่มึงฟังนะมึงฟังนะกูเห็นไอ้เหี้ยเฟียสทำอะไรรู้ปะ
ผีอยู่กับพวกกูมึงจะจูอะไรวะ
ทำอะไร
กูเห็นไอ้เหี้ยเฟียสมันทำอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยโคตรนานเลย
ทั้งเกมเลยนะ
ไม่แล้วมันมีไปแอบในตู้ไก่เมฆแป๊บนึงอะไรเมฆก็ออกไปแล้วมันก็กลับมาแอบ
ไอ้เหี้ยเฟียสไม่ปัญญาอ่อน
มีใครจะ มีใครจะฮิวไหมมีใครจะฮิวไหม
ไอ้เฮียมันดักจุดเกิดไอ้เฮีย
มีเลือดเหรอ
เออเฮี้ยมาจากพวกก
กูอยากได้ฮิวู
นี่ไงฮิวฮิวไหนวะ
ใครเอาของมาฮิว
เนี่ยมากดฮิวอ่ะพี่ กดหยิบ
กดอะไรอ่ะ
ใครมันซื้อเนตมาวะเนี่ย
ฮิวขึ้นมาหยิบฮิวคลิกซ้ายคลิกซ้าย
ใครซื้อเนตมาเนี่ย
อ้าว
ทุกคนเอาได้เหรอ
มึงรู้เปล่าใครใช้
ไม่
มึงดูดิไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
มันเลยประโยชน์สุดดีๆเลยเว้ย
มึงทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยกระป๋องขาว มึงไม่ซื้อมาสองอันวะมึงจะใช้อ่ะไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ กูนึกว่าใช้ได้
ไอ้
นี่
สาม
เหี้ย
ไปยืนเลยไปยืนที่มุมเลยมึงไอ้ขาว
ครั้ง นึกว่าใช้ได้สามครั้ง
เนี่ยมึงไป
ไอ้เหี้ยอะไรไม่อยากจะสมบูรณ์แบบ
เลเวลสาม
มึงไปคลิกซ้ายตรงตัวพีอ่ะมันจะแบ่งพลังชีวิตให้ทีละ10
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ดีวะ
มึงคลิกซ้ายค้างดิไอ้ควายเอ้ย
วะ
อ้าวไม่ได้แล้ว
โอ้ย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 
ไหนอ่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้ยเจ็บ
แค่นั้นไหนเหี้ย
พอละไอ้เหี้ยเจ็บคอ
โง่และประโยชน์โดยสมบูรณ์แบบจริงเลยมึง
เฮ้ย เอ้ยอย่าเบียดจะเบียดทำไมวะออกทีละคนไม่ได้
I love
I love
ไอ้ใครเอาระเบิดใครเอาระเบิดไปวะ
I love her ใครเอาระเบิดไปอะไรมีระเบิดด้วยเหรอ
I love
ไอ้เหี้ยเฟียสนี่แหละไอ้สัตว์แน่เลยตัวเดิมเนี่ย
กูจะเอาไปทำเหี้ยอะไร
<laughs> ไอเฟียสั่นเกินเนี่ย
ไอ้โอ้ยเสียงโคตรกล้องอ่ะ
เฮียกล้องจัด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียงเขาต้องเพื่อไล่ ไอ้เปิดประตูยังไงไอ้เหี้ยอ๋อ
ซ้ายซ้าย
เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงปะ
ไปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ได้ยินเสียงอื้อวะ
โอ้อะ
เสียงอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้แพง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  อุ้ยอันนี้โอ้โห10เลย10เลยแพงจัด
ไอ้เหี้ยกูทำจานแก้วโยก2,600แตก
ไอพี่กูมีเห็นปะ
อุ้ยอันนี้แพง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 เว้ยอันนี้โคตรแพงเลย
บอกกัญชา บอกกัญชาบอกกัญชาแป๊บนึงกูได้บอกกัญชาละไอ้เหี้ยรถอยู่ไหนวะ เอาละ
อุ้ยเหี้ย
เย้
โอ้ย
โอ้
เย้
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูเกือบตาย
โอ้ กูวิ่งเลย
ไอ้เหี้ยเลยกู
กูเห็นทุกช็อตไอ้เหี้ยเฟรมไม่ได้ไปโดนไอ้เหี้ยมีเพื่อนอยู่แล้วนะไอ้เหี้ยเฟรมไม่เดินไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูก็ โอ้
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยกูหันหลังมามันก็โดนแล้วแล้วมันเปิดอ่ะ
โห
หัวพี่อยู่ไหนหาหัวพี่ดิ
ตัวหนอไอ้เหี้ย
หัวพี่อยู่ไหนอะหาดิ
ไอ้เฟีย
ไอพียังอยู่ไอพียังอยู่ยังไม่ตาย
อ่ะแล้วเมื่อกี้ใครโดนระเบิดอะ
กูนี่แหละไอ้เหี้ยโดนระเบิดเต็มเลยไอ้เหี้ยเฟียเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถังนี้แพงถังนี้แพงถังนี้แพง
เฮ้ยอะไรอะ อ๋อถัง
เออไอ้
ช่วยกันยกช่วยกันยกมือหนึ่ง
ถังไอ้เหี้ยนี่แหละ
เฮ้ย พียกเร็วยกเร็วช่วยยก
ยกอยู่เนี่ย
กูเหี้ยรถขยับได้อ๋อไอ้สัตว์มีคนเข็น
อ๋อเรารถอยู่ไหนเนี่ยกูมองไม่เห็น
ยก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  ยกยกสูงสูงเออ
เออ เออเอ้ยเอ้ยเกมแม่งร่วมมือกันวะดีวะดีวะ
เฮ้ยพ่อมาพ่อมาพ่ออยู่ห้องนี้
เฮ้ย
พ่ออยู่ห้องไหน
เฮ้ยไอ้เฟียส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 เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครไอ้เขียวอะเอ้ยเอ้ยไอ้บอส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 มานี่มานี่นี่บอสบอสบอสมาช่วยกูหน่อย
อะไร เฮ้ยอย่ากูอยู่ตรงนี้แหละ
เหี้ยโคตรหนัก โคตรโคตรหนักอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยไอ้นี่เราใส่รถเข็นไม่ได้เว้ยเฮ้ยเจอพี่ขยับไอ้เมฆ
อ่าอ่าตั้ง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 อ่าอ่าอ่าพิงไว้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 
ไอ้
เออเออ ไปไปไป เออเออเออ
เฮ้ยเยี่ยพ่อมาพ่ออยู่หลังเรา
เอ้ยไอ้เฟีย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 ใจเหี้ยเอาไว้ตั้งเอาไว้ตั้ง
เฮ้ยพ่ออยู่หลังเรา ฮะ
ไหนอย่าพูดอย่าพูดไหน
เฮ้ยพ่อมา
เก้าขุนเขาแปดสีทันดรหนึ่งโลกธาตุพันจักรวาลรวมเป็นสหัสโลกธาตุรีสหัสโลกธาตุรวมกันไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้วิชาลับสามดาบ
พ่อมาพ่อมา
อย่าไปเครียด
ไปยังวะ เฮ้ยไปไหนกันหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัวอะไรอ่ะ ไอ้บ้าตัวอะไร
เฮ้ยมันไปไหนวะ อุ้ย เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
อุ้ยอันนี้เอาไปได้อันนี้เอาไปได้
เหี้ยมันแปด โดอุ้ย
มึงขนกลับไปดิขนกลับไปขนกลับไป
คนคน
ไอ้มี่ไปหานี้ได้
แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดอ่ะ
ไอ้มี่ไปหานี้เอาอ่านแล้วก็ได้สมมึง
เพีย ไอเพีย ไอพี่เพื่อน
ไอพี่โดนไล่อยู่ไอ้เหี้ย
ไอพี่เพื่อน พี่เพื่อน
ไอพี่โดนไล่อยู่ไอ้เหี้ย
พี่เพื่อน เฮ้ยกูจะศพ
ไอพี่ไง
ไอ้เหี้ยพี่ตายหาไปแล้ว
ไอ้มี่มึงเอาขนไอ้มี่มึงไม่เอาไปเลยวะมึงไม่ขนไปตรงนู้นเลยแหละกูเห็นไม่รถไม่พอ
อ่าตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไม่ทันแล้วมึงเอานั้นใส่กับรถเข็นเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ให้ไอ้เหี้ยเฟียสมันเอา ถังแก๊สไป
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไปทางไหนวะ ไปทางไหนอะ
ไปทางไหน
ทางนู้นไงไอ้เหี้ยเป็นทุกทางเลยทางที่ต้องไปกลับเนี่ยนะ
เออ เออนั่นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละเออไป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  จะคนเลยเหรอไม่ช่วยมาคนดิ
ยกหัวยกหางเฮ้ยเอ้ยมึงลงให้มันนอนดีๆก่อน
อ่ะมึง
นอน
อ่ะมึงยกมึงยกเอ้า
เออ แล้วค่อยลากไป
เฮ้ย
แล้วมึงไม่เอาของที่มันแบกได้มาก่อนปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยลบแม่งจะไม่เหลือไอ้เหี้ยแล้วตอนเนี้ย
เออ <laughs> ยกหัวกูยกหางโอเคปะ
อ่ะอ่ะค่อยๆยกค่อยๆยก เออเออเออดีดี
ยกหัวมึงยกหัวดิ
ยกละยกละ
ยกหัวขึ้นยกหัวขึ้น
ยกไอ้เหี้ยขึ้นแล้วขึ้นสุดแล้วเนี่ย
มันใส่รถเข็นไม่ได้นะเว้ย
เออก็ยกมือไปเนี่ยไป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 
เออก็
ไปดิ
เออไปอยู่ไปอยู่ เหี้ยมัน
โอ้ยตั้งดีๆ
แล้วมันยกได้แค่นี้อะมันยกยากอ่ะ
มึงยกให้มันแล้วหันเมาส์ขึ้นหันเมาส์ขึ้น
เออ เนี่ยเอาขึ้นขึ้นสุดแล้วเนี่ย
มาใกล้ๆมึงกดลูกกิ้งให้มันเข้าใกล้ๆให้เข้าใกล้ๆตัว
อ๋อเฮ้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 
เออต่อไป เออไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ออกสาย เออเฮ้ยไอ้มีด
อ่ะ อุ้ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อย่าไปจับอย่าไปจับ
อ๋อ เฮ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับ
บอกคนโง่ตายไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ลากไป
ไอ้เหี้ยจาก20เหลือ9ครับ
มึงจะตามกูมาทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ย ช่วยกูด้วยเพื่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยเฉย
วักแม่มึงไงเหี้ย
มันไม่ทำอะไรมึงขอแค่มึงไม่จับมันมันก็ไม่ทำอะไรพี่
มัน ต้องตั้งกูมี่มันต้องตั้ง
จริงป่ะ อ๋อโอเคเหี้ยกูเตะคว่ำเลยยัดไม่
อ๋อเดี๋ยว
ห้าวเหรอไอ้สัตว์ฮะ
มันต้องตั้งมันต้องตั้ง
ไปวะมึงอะเข้าไปซะ เออนั่นแหละมึงอะเข้าไปซะ ไปกดเลย
อ่าเออ
เออตั้งยัง
ไปเลย
เออ
เออตั้งตั้งตั้งเออเราเอ้ยเราไม่โคตรเก่งไง
ไปไปเฮียให้เอาเฮียเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยไปกดเลย
ไอ้เหี้ยขาดอีกขาดอีกสอง ขาดอีกสอง
ออกเถอะ
เออได้แล้วเว้ยสวยสวยสวย
ลบ
เออ
ต้องเอาตัวขอบด้วยถึงจะตายอ่ะ
เออ
เออตายซะ ไอ้เหี้ยตายซะอีเหี้ยติด
แม่งรอบกูก็ตาย
ไอ้เหี้ยแล้วกูบอกว่าเอ้ย
เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ย
หนีไวชิบหายเลย
วิ่งมาเจอไอ้เหี้ยหมอนนั่งอยู่
ไอ้เหี้ยเราเลือกกูเหลือหนึ่ง
ไอพี่หันหลัง
ไอ้พวกนี้หายไปไหนวะ
หันหลังมาหันหลัง
แต่ประเด็นคือไม่เห็นนะแต่ไม่บอกเพื่อนนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือ11ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยกูอยากฮิวด้วยอยากฮิวด้วย
ด้วยอยู่ด้วยอยู่
ไอ้
โอ้ยไม่เหลือเรื่องแล้ว
ด้วย
ไอ้เหี้ยเหลือเต็มเลยเขียวเลยในไอ้เหี้ยตัว
ฮิวด้วยฮิวด้วย
กู
อยู่
นั้นน่ะ
ไม่เหลือเรื่องแล้ว
ด้วย
ไอ้ยมึงดูกูดิกูเดียวแป๊บเลยเนี่ยดูหลังกูเนี่ยไอ้เหี้ยกูให้ดูหลัง
อยู่ด้วย
ไม่
คอเลยคอเลย
เออดูด้วย
เลยตอนพวกมึงยกตู้กันนะก็บอกว่าเฮ้ยแม่มาแม่มาไม่มีใครได้ยินกูกันเลยวิ่งล่อให้เลยสาด
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินได้ไง
แล้วไอ้เป็ดอ่ะ
แม่งยก ไอ้ฟ้าบอกว่าไอ้ฟ้าหลุด
ไปตายไปแล้ว
จ้าใช่ใช่เห็นละแล้วเราจบเกมนะถึงจะเกิดได้ เข็นไปเข็นไป แล้วเป็ดตายแล้วมันไม่ดรอปลูกแก้วอ่ะ
อันนี้คือ
ดรอป
ดรอปแต่ว่า
ไม่รู้ไปไหนอ่ะ
แต่ลูกแก้วมันหายไปไหนไม่รู้
ลูกแก้วคืออะไรวะทำอะไรได้วะ
ปลาหัวหอก
เฮ้ยอีชนกูอีกอ่ะ
มันมีของอยู่อ่ะเดินไปห้องซ้ายอ่ะซ้ายซ้ายแล้วก็ซ้าย มีของอยู่
อย่าไปคงอย่าไป มีคนด้วยเฮีย มีคนด้วย
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ยเฮ้ยตาย
วะ
เอ๊ะใครตายวะ เหมือนกูเห็นคนถือระเบิดไปแล้วก็
คิมิ
ตาย
เฮ้ยเอาของหลบทางมาดิเหี้ยมันทุบของแตก
ทุบกูแตกด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> อย่าไปคงอย่าไปเครียดไอ้ยมึงกับกูอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยตอนตายไอ้เหี้ยจะไม่ใช่ครั้งอื่นเลยนะ
เหี้ยเอ้ ย
ไอ้เหี้ยเล่นหัวมึงเลยแล้วเล่นหัวแล้วเล่นหัวมึงแล้วไอ้เหี้ย
โดนอะไรอะ
เล่นหัวมึงแล้วเนี่ย
เออ
เอ้ยอะไรคุยอะไรกันวะทำไมกูไม่ได้ยินวะ
วอส ถ้าพูดเราจะได้มันจะได้เสียงเรา
บางตัวมันได้ยินด้วยบางตัวมันไม่รู้เนี่ย
ไอ้บอสมานี่เลยไอ้บอสมานี่เลยกูมีตัวให้ช่วยยก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยเอาไม่เอาส่งไปเฟซไปด้วย
ช่างแม่งไงสมแล้วประโยคไม่เอาหรอก
เอา
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วหยดเกินแล้วไม่หยดเกินไม่ได้ครั้งหลบ
ไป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 ไอ้เหี้ยช่างแม่ง
อ้าวเหี้ย ไอ้ทิ้งกูเลยเหรอ
นั่นน่ะดิ
ตัวอะไรไปเยอะ
<laughs> เจอกันเจอ
ยายผีชอบใจ
กูไปละไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะบอสก็มาไหม อยู่แล้ว เฮ้ยทำไมมันเห็นกูวะ เอา เฮ้ยเฮ้ยมันฟ้องไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เป็ดเหี้ย แล้วไป
วิ่งมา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 
บอส
มึงจำไว้นะถ้าเห็นจุดสุดท้ายอ่ะเราขายจุดสุดท้ายใช่ไหม
เอ้ยกูหลงทาง
อ่ะ
อย่ามาสนใคร
ว่า
มึงวิ่งกลับมานี่แล้วกดคลิกซ้ายนี่เลย
ไอ้เหี้ยกูหลงทางไอ้เหี้ยเฟียสไอ้เหี้ยกูตายไอ้
คลิกเลยนะ
เอ้า
ไม่พอ
เหี้ยทิ้งกูเลย
เหี้ยศพ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีใครดูกูอยู่วะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเป็ดแม่งฟ้องไอ้สัส
ไอ้
เป็ดไม่ทำร้ายเราเว้ยถ้าเราไม่เดินไปดูมันอ่ะมันดึงออก
ไอ้ทิ้งกูเลย
ไม่มันมีอะไรตัวเดินมาสองตัวใช่ไหมแล้วไอ้เป็ดแม่งเห็นกูแม่งฟ้องไอ้เหี้ย
ร้อยฟ้าก่อน ใช่ใช่ ได้ไหมนะมันดึงออกร้อยฟ้าก่อนมันต้องออกอ่ะ
อ่ะเอาหมดเลยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูนี่แหละเดี๋ยวกูเลิกเล่นก่อนไม่เอาละ ง่วงไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไปเล่นต่อพรุ่งนี้